สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้ว ผมเองก็ว่าจะนอนแล้วนะครับทุกคน แต่ก็อย่างว่านะครับ ผมเองก็เลื่อนดูไลน์ที่ FC เนี่ยไลน์มาหาผมวันนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 10 กว่าคน หลักๆก็หมดจากพนันนะครับ แล้วก็มาขอคำแนะนำจากผม ซึ่งข้อความเหล่านี้ในแต่ละวันนี้ผมจะปล่อยผ่านไปนะครับ โดยที่ไม่ถูกนำมาทำคลิปเลย เสียดายนะครับทุกคน และผมเองก็มีความคิดว่าผมมี YouTube อยู่ 5 ช่อง ถ้าเราจะลงคลิปสั้นสัก 5 นาทีหรือ 7 นาทีขึ้นไปเนี่ย ก็คงจะดีนะ เพื่อมาเตือนสติพวกเราทุกคนเนาะว่าการพนันเนี่ย โดยครั้งแรกพวกเรามีความคิดว่าเล่นพอขำๆสนุกๆได้กำไร100 200ก็พอ แต่ทำไมครับ พอเอาเข้าจริงๆอ่ะทำไมถึงหมด หมดเพราะอะไร ใช่ไหมครับ นี่คือคำถามที่ผมอยากรู้ แต่คำตอบมันอยู่ที่พวกเราครับ ผมเองก็พอจะรู้แล้วนะวันนี้ผมเองก็มีหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้องนกแล้วกันเนาะนามสมมติ น้องเนี่ยไลน์มาหาผมตอนประมาณทุ่ม 40ก็คือบอกความในใจของตัวเองนะครับ คือน้องนกเนี่ยติดพนันสล็อตนะครับ อายุ 27 ปี และสล็อตที่น้องนกเล่นเนี่ย คือเกมอะไรครับทุกคน ติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือเกมกระต่ายผีครับ ผมเองก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเกมกระต่ายผี ซึ่งนกน่ะจะเอากำไรแค่100 200เท่านั้นแหละ ไม่ได้เอาเยอะนะครับทุกคน แต่ปรากฏว่าพอเติมเงินเข้าไปเล่นจริงๆมันมีภาพจำหลายอย่าง กระต่ายมันก็ทำท่าจะกระโดดหรือไม่ก็แจกแครอทบ้าง ได้บ้างเสียบ้าง และก็มีอยู่จังหวะหนึ่งครับ ตัวของน้องนกเอง ปั่นที่เบส5 บาท 10 บาท แล้วก็ได้กำไรมาประมาณ240 บาทเนาะน้องนกก็จะพอแล้วครับทุกคนเพราะได้กำไรแล้วนี่ แจ้งถอนที่400กว่าบาทเลยเพราะว่าตัวเองเติมเข้าไป200ใช่ไหมไม่ครับเพราะตอนนั้นมีความคิดว่ากระต่ายมันก็น่าจะแจกนั่นแหละเพราะมันกำลังมานกเคยได้แบบนี้แล้วก็เล่นต่อครับทุกคน ทีนี้เล่นไปเล่นมามันครับ ในจังหวะนั้นผมถามว่าถ้าเราถอนนั่นคือเรามีเงินนะ นกก็บอกว่าใช่ค่ะ ก็คือมันมีเวลาว่างพี่อ๊อฟ ใช่ไหม และสุดท้ายเป็นยังไงครับ หมดครับ เจอกระต่ายมันกิน มันแจกแต่แครอทหรือตัวถูกๆ ทีนี้นกก็สงสัย เพราะว่าเติมไปแค่200เอง ทุกคนรู้จักคำว่าแค่ไหม หมดแล้วไม่เป็นไร ทีนี้นกดูยอดเงินในบัญชีครับที่มีอยู่ 10,400 บาท ตอนก่อนน่ะเงินในบัญชีมีอยู่ 10,600 นะครับทุกคน ไม่เป็นไร เติมเข้าไปอีก200และทีนี้กระต่ายมันไม่กระโดดให้เลยครับ ตอนนั้นนกก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว เฮ้ย ไม่มาเลยนะ มึงไม่กระโดดให้เลยนะ อย่าให้กูโมโหนะ กูมีเงินด้วยนะ นี่แหละครับพอหมดอีก200ทีนี้ก็ ไปดูยอดเงินในบัญชีมันจะค้างแอปไว้2อย่างเลย ก็คือเว็บพนันกระต่ายผีกับแอปธนาคารนกก็เติม ทีนี้มันจะไม่ปั่นเบทละ5 บาท10 บาทแล้วดิ จะปั่นเบทละ20ในตอนนั้นทุกคนเชื่อไหมว่า นกเนี่ย ได้เข้าฟรีด้วยคือมันจ่ายโบนัสคือมันกระโดดให้ครับ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่ากระต่ายเนี่ย มันให้ ธนบัตรถูกมากครับทุกคน ไม่ได้หาอะไรเลย เอาง่ายๆว่า ปั่นหมดไป300ได้กลับมา100 กว่าบาทมันก็ขาดทุนอยู่ดีใช่ไหมครับทุกคนนั่นแหละทีนี้เล่นไปเล่นมามันหมด นกก็เริ่มไม่ยอมแล้ว เพราะ นกโดนไป 3-4 พันแล้วตอนนั้นทีนี้นกก็เติมเข้าไป หมดแล้วเติมเติมแล้วก็หมด แล้วเบทหลังๆนี่เบทแพงด้วยครับทุกคน และทุกคนเชื่อไหม ผ่านไปประมาณเกือบ3 ชั่วโมงเลยครับ ยอดเงินที่เคยมี 10,600 บาท เหลืออยู่4 บาทครับ เฮ้ย เป็นไปได้ไง นกไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนั้นนกได้กำไร400แล้วนะ นั่นแหละตามที่นกระบายความในใจให้ผมฟัง บอกว่าพี่อ๊อฟ หนูเสียดายเงินมากแล้วเงินนี้เป็นเงินที่จะต้องกิน ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ เห็นไหมครับทุกคนเรื่องใกล้ตัวเลย ทำไมนกไม่เลิกผมเองก็ถามนกก็บอกว่ามีเวลาว่าง ก็มีภาพจำจะเอาอีกนิดอีกนิด นี่แหละครับไอ้คำว่าอีกนิดแหละ มันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราต้องพลาดครับ และผมก็ถามนกว่านกเอาจริงๆนะ ถ้านกได้กำไร 3,000 นกเลิกไหม นกบอกว่า เดี๋ยวดูก่อนพี่อ๊อฟ คือนกเนี่ยไม่ได้หวังเยอะนะ แต่วันนี้ไม่รู้มันเป็นอะไร วันที่มันจะซวยอ่ะ แล้วก็ซวยของจริง ขนาดกระต่ายเนี่ยมันกระโดดให้ในเบสที่ 20 บาท ยังได้มาแค่100 กว่าบาทเลยครับทุกคน คือมันน่าเกลียดมาก ไม่อยากจะเชื่อ แล้วผมก็ถามนกว่า ความรู้สึกตอนนี้นกรู้สึกยังไง นกก็บอกว่า นกเสียใจ เสียใจจริงๆ และในแต่ละครั้งนกก็เป็นแบบนี้ครับทุกคน แบบนี้จริงๆ คือได้กำไรก่อนแล้วแต่ก็ไม่ยอมเลิก และไอการไม่ยอมเลิกเนี่ย มันเป็นต้นเหตุจริงๆ แล้วก็หมดทุกครั้ง นี่คือตามที่ผมถามในไลน์นะ ผมว่าเรื่องจริงครับทุกคน นกเนี่ยเขาไม่โกหกหรอก แล้วก็มีหลายคนมาก มีเงินในบัญชีเนี่ย แค่ 1,500 แต่เล่นพนันได้เป็นพัน ไม่เลิก มันสนุกอะพี่ออฟ พี่ออฟเข้าใจคำว่ามันสนุกไหมมัน แต่พอเล่นไปเล่นมา <laughs> หมดเกลี้ยงทั้งกำไรแล้วก็เงินที่เหลืออยู่ สุดท้ายก็ไปกู้เขากิน นี่แหละครับ ผมเลยถามนกว่า เอาถ้าเราไม่มีเงินแล้วเราจะทำยังไงล่ะนก นกก็บอกว่า ตัวหนูเองอ่ะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งเขาก็เล่นสล็อตเหมือนกับหนูนี่แหละ เดี๋ยวหนูก็ไปยืมเขาเอา เขาไม่เอาดอกนะครับทุกคน เห็นไหม เวลามียอดเงินในบัญชีเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ ใจมันอยากสู้เนาะ มันคึกคะนองครับทุกคน เว็บพนันนี่มันไม่ได้บังคับให้เราโอนเงินไปหามันนะ คือมันจะอยู่ของมันเฉยๆ แต่ตัวเราเนี่ยอยากริอยากลองเนี่ย คิดว่าตัวเอง จัดการได้แล้ว เลิกพนันได้แล้ว คือคิดเข้าข้างตัวเอง สุดท้ายผลออกมามันก็เป็นแบบนี้ และผมก็ถามนกว่า นก ถ้านกมีเงินในบัญชี 100,000 บาทนะ ในตอนนั้นเนี่ย นกคิดว่านกหมดไหม แล้วคิดว่านกจะเลิกไหม ถ้าหมด 50,000 นกบอกว่าไม่น่าจะเลิกพี่อ๊อฟ ขนาดหนูมีเงินหลักหมื่นหนูยังปั่นเบสละ20 บาทเลย ถ้ามีเป็นแสนน่ะ พี่อ๊อฟเอ้ย แน่นอนที่สุด นกต้องปั่นเบสละ100 200แน่นอน แต่นกก็ไม่เคยปั่นเบสละ100 200นะครับ ก็คือเงินเดือนก็ไม่ได้ เยอะอะไรเนาะ นี่แหละครับ เหตุผลของยอดเงินในบัญชีใจมันก็จะใหญ่ ตามจำนวนเงินนะครับ เพราะอยากได้คืนอยากได้ไว นั่นแหละครับทุกคนพยายามดูตัวอย่างเอาไว้นะครับ นี่คือผมหยิบขึ้นมาทำ เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจพวกเราทุกคนครับ ผมไม่อยากให้ช่อง YouTube ของผมมันเหงา และผมก็ไม่อยากให้ทุกคนนะเหงา ผมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม ได้รับฟังคลิปคลิปยาวเราก็มี คลิปสั้นเตือนใจเราก็มี ข้อคิดต่างๆเราก็มีหมด ผมอยากพาทุกคนเลิกพนัน ผมเชื่อนะครับว่า บุญกุศลที่ผม ทำขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะเห็นต่าง อาจจะด่าผมว่า เองก็คนติดพนันคนหนึ่ง ซึ่งเขาไม่อยากรับรู้เรื่องราวอะไรเลย ใช่ครับ ถ้าทุกคนมองผมแบบนั้นก็ถูกเหมือนกัน แต่ผมอยากให้ทุกคนมองแบบนี้ครับ คนเราทุกคนเนี่ย เกิดมาบนโลกใบนี้มันไม่มีใครดีเกินกว่าใคร บางทีตัวเราไม่เคยเล่นพนันเลย ด่าญาติพี่น้องเราแบบนั้นแบบนี้ อยากให้เขาเป็นคนดีเหมือนที่เราต้องการ แต่ผลสุดท้ายเป็นยังไงครับ ญาติพี่น้องหรือหลานของเราไปติดพนัน หรือไม่ก็ติดยาเสพติด นี่แหละครับมันเลยเป็นปัญหาใหญ่ นี่แหละถึงพวกคุณได้เห็นผมออกมา ผมออกมาเพื่อสร้างกำลังใจให้กับทุกคน ซึ่งผมรู้ว่าช่องผมไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้น ถ้าเทียบกับช่องคนอื่นเขาแล้วผมก็เหมือนรถจักรยานครับ ช่องเขาก็เหมือนรถ10 ล้อ แต่สิ่งที่ผม ใหญ่กว่าเขา ทุกคนรู้ไหมคืออะไร ก็คือ การให้กำลังใจครับ แล้วก็รับฟังทุกปัญหา นี่แหละคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บางคนก็บอกว่ามันยิ่งใหญ่ยังไงพี่อ๊อฟทุกช่องก็มีเหมือนกัน ใช่ครับ ช่องเหล่านั้นเขาไม่ได้ รับรู้ เรื่องการหมดพนันของ พวกคุณ แต่ผมเองเนี่ย รับความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยแต่ละวัน มีกี่คน แล้วก็ให้กำลังใจไม่ซ้ำเติมไม่ด่า ไม่ว่า แล้วก็ให้คำแนะนำ ซึ่งผมจะพูดคำนี้บ่อยว่าไม่เป็นไร เสียแล้วเสียไป เริ่มต้นใหม่พี่จะอยู่ข้างเราเสมอ ถ้าใครเคยคุยกับผมจริงๆนะ ผมจะติดตามผลงาน ไลน์ไปหาเขาทุก7 วันหรือ3 วัน ผมเองไม่เคยโกหกทุกคน ถ้าใครเคยได้ดูคลิปนี้ ตัวเขาจะรู้ว่าผมเนี่ยยังห่วงใยอยู่ ผมไม่ได้ทิ้งทุกคน มีหลายคนคุยกับผมเป็นปีแต่ผมก็ยังทักไลน์ไปหา ถามว่ามันใช่หน้าที่ผมไหม ใช่ไหม แต่ผมก็เป็นห่วง เพราะตอนนั้นเขาเหล่านั้นมาหาผมอะ บางคนอยากจะจบชีวิต บางคนไม่มีอะไรเหลือเลย แต่ถ้าเขาตอบมาเขาบอกว่าเขาดีขึ้นแล้ว ผมก็ดีใจด้วย แล้วก็มีความสุขกับข้อความที่ผมได้เห็น นี่ไงครับกำลังใจจากผมจากช่องเล็กๆ ที่มีให้ต่อ FC ทุกคน ก็ขอให้ FC ทุกคนหรือพวกเราทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ผมทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ รายได้จาก YouTube ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร แต่สิ่งที่ผมทำขึ้นก็คือทำมาจากใจแล้วก็อยากเอามันออกมาจากใจให้หมด ตอนนี้ผมอะหมดจดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว อดีตเอาออกมาหมดแล้ว แต่อาจจะเหลือแค่ความทรงจำแล้วก็เรื่องจริงกับพวกเราทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจเลิกพนันวันต่อวันให้ได้นะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนกนะครับ สู้ต่อไปรวมถึงทุกคนด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ตัวผมเองก็ต้องขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับทุกคน